สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันทุกวันศุกร์อีกเช่นเคยค่ะ อาทิตย์นี้หยุดยาวสามวันอีกแล้วนะ มีทริปกันหรือยังคะ <laughs> ส่วนสายบุญแบบนั้นนี่ก็ต้องหาทำบุญเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะ ก่อนที่จะชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หรือถ้าหากใครอยากจะ support ช่องสามารถกดขอบคุณได้เลยจ้า นันนี่ขอขอบคุณทุกการติดตามมากๆเลยนะคะ มารับชมกันเลยค่ะทุกคน หลายคนหลังจากที่เห็นคลิปนี้ก็พอจะทราบแล้วเนาะว่าวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกัน ใช่แล้วค่ะ วันนี้นันนี่พากลับมาสระบุรีอีกแล้วนะ ช่วงนี้ไปไหนไกลไม่ได้หรอกค่ะ วนเวียนอยู่แถวอยุธยากับสระบุรีเนี่ยแหละ <laughs> สาวกรถไฟความเร็วสูงที่บ่นๆหากันดูให้แฉะไปเลยค่ะ จากหลายๆคลิปถ้าติดตามช่องจะเห็นว่านันนี่มาสระบุรีบ่อยที่สุด บอกตามตรงเลยนะคะว่าที่มาที่นี่บ่อยเพราะว่านันนี่ชอบผลงานของบริษัทซีวิวเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเห็นนันนี่มาซ้ำๆก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนพามาอัปเดตสัญญาที่ สี่ขีดหก ไป ซึ่งเป็นงานเริ่มก่อสร้างในช่วงจุดตัดที่ แปด ถึงตัวเมืองสระบุรี โดยจะเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างสัญญาที่ สี่ขีดหก กับสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด แต่จุดที่พามาชมในวันนี้จะพาขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อยจาก อี พี ที่แล้วค่ะ พูดง่ายๆก็คือแค่เดินข้ามถนนพหลโยธินมาไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ <laughs> วันนี้เรามาชมงานก่อสร้างกันต่อที่สัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด จ้าทุกคน โดยวันนี้จะพามาอัปเดตอีกจุดสำคัญที่สุดของสัญญานี้เลยก็ว่าได้ค่ะ และจุดนี้ก็คือช่วงสถานีรถไฟสระบุรีเดิมนั่นเอง ล่าสุดงานก่อสร้างคืบหน้าไปพอสมควรแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่างานก่อสร้างส่วนใหญ่ได้มีการติดตั้งคานทางวิ่งไปเยอะแล้วนะ แต่จะมีเหลืออยู่อีกจุดที่ยังไม่ได้มีการเริ่มติดตั้งคานทางวิ่งอยู่เลยค่ะ ก็คือช่วงที่ผ่านตัวสถานีรถไฟสระบุรีนี่แหละ แต่ล่าสุดเห็นมีคานตอม่อมาประชิดตัวอาคารสถานีทั้งสองฝั่งแล้วนะ โดยได้มีการขึ้นแบบคานที่ตอม่อทั้งสองฝั่งเรียบร้อยค่ะ ดูจากหน้างานแล้วน่าจะใช้วิธีหล่อคอนกรีตโครงสร้างสะพานข้ามแทนนะคะ ใช้วิธีเดียวกันกับจุดก่อสร้างข้ามสะพานข้ามทางรถไฟไทยวัสดุสระบุรีนั่นแหละ นันนี่ดูแล้วคิดว่าน่าจะใช่ค่ะ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะ สำหรับงานติดตั้งคานทางวิ่งทั้งสองฝั่งได้มีการติดตั้งรอไว้นานแล้วนะคะ มีเหลือที่ยังไม่เสร็จก็แค่จุดนี้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง มารอบหน้าก็น่าจะได้เห็นงานคานทางวิ่งเชื่อมต่อกันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ เดี๋ยวนันนี่จะพามาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะคะ วันนี้นันนี่มาพร้อมกับฝนชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ เข้าหน้าฝนแล้วต้องทำใจถือซะว่าอากาศจะได้ไม่ต้องร้อนแล้วกันเนาะทุกคน ถ้าหากในคลิปมืดไปบ้างเพราะไม่มีแดดก็ต้องขอโทษด้วยนะ เมาท์มอยกันมานานทีนี้มาฟังรายละเอียดของสัญญากันเหมือนเดิมค่ะ สำหรับงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงสถานีสระบุรี เป็นหนึ่งในสัญญาก่อสร้างของโครงการรถไฟความเร็วสูงสายอีสาน โดยการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน จนเป็นที่มาของชื่อโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนั่นเองค่ะ และช่วงนี้จะเป็นงานก่อสร้างในสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด ช่วงสระบุรีถึงแก่งคอย เริ่มต้นสัญญาที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสระบุรี วิ่งไปตามแนวทางรถไฟเดิมผ่านเมืองสระบุรี แล้วไปสิ้นสุดสัญญาที่บริเวณสถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยค่ะ งานโครงสร้างทางวิ่งจะมีทั้งคันทางระดับดินและทางวิ่งยกระดับ รวมงานก่อสร้างย่านสถานีสระบุรีแห่งใหม่ โดยย่านสถานีสระบุรีแห่งใหม่จะตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี ห่างออกไปจากสถานีสระบุรีแห่งเดิมประมาณ ห้า กิโลเมตร และยังมีงานปรับปรุงสถานีรถไฟแก่งคอยรวมอยู่ด้วยค่ะ รวมระยะทาง สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร หรือประมาณ แปดจุดศูนย์เจ็ด ไมล์ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ แปดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทในดวงใจนั้นนี่คือบริษัท ซีวิล เอนจิเนียริ่ง จำกัดค่ะ <laughs> ปัจจุบันนะเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงแม้สัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด จะเป็นอีกสัญญาที่ก่อสร้างได้คืบหน้ามากที่สุดแล้วก็ตาม แต่ก็ยังเหลืองานก่อสร้างอยู่อีกมากพอสมควรค่ะ เดี๋ยวนั้นนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตหน้างานก่อสร้างอีกเรื่อยๆนะคะ มาบ่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะ สำหรับใครที่ชมมาจนถึงตอนท้ายนะนี่ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และมาคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจได้นะ นันนี่สัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆมีประโยชน์มาให้รับชมแบบนี้อีกเช่นเคยค่ะ ส่วน อี พี หน้าจะพาไปอัปเดตย่านสถานีสระบุรีฝั่งที่ยังไม่เคยมีใครพาชมมาก่อน รอติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บาย